สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หรือคลิปนี้เนี่ยเราเดินทางมาการเจาะลึกแต่ละเดือนนะคะ เจาะลึกความรักนั่นเองนะของ 12 ราศีค่ะ และคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีธนูนั่นเองนะ อันนี้เป็นการเจาะลึกความรักในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักเนาะมีวาเลนไทน์อยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณน่าจะมาด้วยความคาดหวังด้วยหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีธนูของลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 13 มกราคม แล้วก็เป็นชาวราศีธาตุไฟด้วยนะ ชาวราศีธนูเนี่ยที่ดูแบบลัคนาหรือดูแบบตะวันตกเนี่ยอลิสอยากให้คุณลองปรับฟังปรับใช้ดูนะ ถ้าวันเกิดของคุณตรงกับราศีไหนของอลิสเนี่ยอลิสอยากให้คุณลองไปฟังด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้รู้ว่าเราตรงไหนกับหมอดูคนนี้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่อลิสแนะนำไว้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะสำหรับการเจาะลึกวันนี้อลิสใช้ไพ่โมนาลิซาทาโร่เนาะแล้วก็ตัวรามเซตทาโร่ตัวนี้นะสองอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เจาะลึกไปทีละสถานะละกันนะคะ เราจะเริ่มสำหรับคนโสดก่อนแบบไม่มีใครนะ หรือตัวละครแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเนี่ยมันก็อ่ะอยู่ในราศีคนโสด <laughs> นะคะอ่ะเริ่มที่เหตุผลละก่อน เหตุผลที่คุณยังโสดอยู่คืออะไรคะชาวราศีธนูทำไมคุณยังถึงโสดจนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆชาวราศีธนูเนี่ย ถ้าโสดก็เพราะว่าความเป็นตัวเองนั่นแหละที่มันสูงมากๆนะชาวราศีธนูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอย่างแรกเลยคิดอะไรอย่างนั้นทำอย่างนั้นรู้สึกว่าเชื่อในความคิดของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ถ้าคนที่คุณจะมาคู่กับคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้ดีพอเนี่ยคุณตัดได้คุณก็ตัดเลยหรือใครที่แบบว่าไม่สมน้ำสมเนื้อนะหรือไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่า support อะไรคุณได้เนี่ยถ้าคุณเลือกจะตัดคุณก็ตัดทันทีดังนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าความแข็งของคุณความกระด้างของคุณบางอย่างเนี่ยมันดึงดูดคนมาน้อยนะหรือไม่ก็คุณเองยังไม่ได้เลือกใครแล้วก็อยากที่จะมีความรักจริงๆก็เลยทำให้คุณยังโสดอยู่จนมาถึงตอนนี้ดังนั้นในเดือนนี้นะในเดือนนี้อลิก็ต้องบอกว่าคุณก็ยังทะเลาะกับตัวเองไม่จบไม่สิ้นค่ะคนโสดของชาวราศีธนูเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องมีราวกับความรู้สึกของตัวเองนะเขาเรียกว่าต่อต้านความรู้สึกค่ะเหมือนอยากมีพอไปอีกสักวันสองวันก็ไม่อยากมี3วันดี4วันไข้ประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้เรามาดูว่า เสน่ห์ดึงดูดของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะของชาวราศีธนูเป็นยังไง มีเสน่ห์ค่ะบอกเลยมีเสน่ห์บอกเลยว่าดึงดูดคนเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่คุณเองก็รู้สึกดีด้วยนะแต่อย่างที่อลิสบอกไปอย่าลืมนะคะสาเหตุของคุณคือลมเพลลมพัด3วันดี4วันไข้เนาะแล้วเป็นความเป็นเที่ยงตรงของตัวเองด้วยความเป็นธนูเป็นไฟอยู่แล้วด้วยทำอะไรฟึบฟับไปเนี่ยคุณอาจจะเสียโอกาสการที่จะดึงเสน่ห์กับคนนั้น คุณจะมีคนที่ถูกใจเนี่ยเข้ามาหลงเสน่ห์คุณ แต่เสน่ห์ของชาวราศีธนูค่ะอลิสต้องบอกว่าคุณบางทีไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ธนูมีเสน่ห์ของตัวเองอยู่แล้ว โดยที่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เป็นเสน่ห์พูดแล้วก็ดูแบบเหมือนยกยอปะปั้นเหมือนอวย แต่ก็ต้องบอกว่าอวยจริงๆ เพราะเดือนนี้เสน่ห์มันมาจริงๆ แต่อยู่ที่คุณจะใช้แล้วแหละว่าคุณจะใช้ให้มันหาแฟน หรือคุณจะหาศัตรูก็ได้เหมือนกัน เพราะเสน่ห์บางทีมันก็ดึงดูดหลายๆคนเข้ามาเนาะ บางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแค่คาดหวังอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วคุณเองก็ไปหลงรักคนผิดคนไม่ดี หรือจังหวะชีวิตแหละ ลิคิดว่านะ ชาวราศีธนูก็ใช่ว่าจะเจอดีกันทุกคนเราก็อยากให้คุณเนี่ยลองแบบฟังแล้วแบบลองไปปรับปรุงไปทบทวนของตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้พอมีคนเข้ามาแล้วนะคะ โอกาสที่มันจะแบบคอมมิตเมนต์นะ หรือว่าสมหวังในความรักเนี่ย มีบ้างไหมนะ มาดูกันหน่อย สำหรับชาวราศีธนู คงต้องผ่านไปเดือนมีนา มาสมหวังในเดือนนี้คงไม่ไหวนะ ใครแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเนี่ย อย่าเพิ่งสารภาพอะไรกันนี้ แต่ว่าให้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ สร้างความรู้สึกดีๆต่อกันนะ เพราะสิ่งที่อลิสเห็นเนี่ย ชาวธนูเนี่ยมีเสน่ห์ มีคนเข้ามา แต่ว่าโอกาสที่มันจะคุยแล้วแบบปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าจุดมุ่งหมายของการเข้ามาเนี่ย มันจะต้องดูก่อน การเรียนรู้ของชาวราศีธนูเนี่ย จะต้องช้ากว่านี้ ถ้าคุณเร็วคุณเจอคนไม่ดีอย่ามาโทษอลิสนะ แล้วบางทีพอเจอแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แล้วคุณเองก็มาแบบว่าเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เราแค่รู้สึกอยากให้คุณเนี่ยตั้งรับมันให้ทันนะ ดังนั้นถ้าคุณคุยถ้ามีใครเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์แล้วคุยได้ไปถึงมีนา มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะแบบว่า คอมมิตกันนะ หรือว่าเป็นแฟนกันได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าคำแนะนำของคนโสดทั้งหมดนะคะ ของชาวราศีธนูเป็นอย่างไร ขอแนะนำแล้วก็คำเตือนละกัน เนี่ยยังไงเราก็รู้สึกว่าชาวตุลเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า มีใจหรือว่าเจอใครดีๆนะสำหรับคนโสดอะเจอคนที่ใช่เจอคนดีๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วทำให้คุณเองอะรู้สึกดีด้วยนะคะเขาเรียกว่าเอาความรักมาเป็นแรงผลักดันที่ดีเนี่ยส่งผลดีเลยอันเนี้ยพูดตรงๆแต่ว่าเสน่ห์ของคุณคุณใช้จากถ้าคุณไม่ได้ต้องการความรักอลิซพูดตรงๆกับคุณก่อนละกันชาวธนูเนี่ยถ้าบางครั้งไม่ได้ต้องการความรักจริงๆอะคุณอย่าเพิ่งไปมีเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าคุณฝืนอะไรกับความเป็นตัวเองอะสุดท้ายแล้วคุณจะเหนื่อยดังนั้นอลิซบอกเลยถ้าคุณมีเสน่ห์ใช้เสน่ห์ในทางที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผลประโยชน์อย่างนี้ดีกว่านะหนึ่งในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่ๆทำจิตใจให้มันฟูฟ่องนะคะหรือว่าทำให้งานเนี่ยมันดีขึ้นการหาเงินที่ใช้เสน่ห์ของตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนโสดใครแอบรักแอบชอบเดือนนี้ขอแค่มีโมเมนต์ก็พอไม่ต้องไปสารภาพไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายเพราะว่าพูดไปเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณเองก็ มายึกยึกยักยักกับตัวเองแล้วสุดท้ายก็เป็นตามที่ตัวเองไม่ได้เป็นตามที่ตัวเองต้องการจะพูดประมาณนี้นะคะดีนี้ก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดกันได้ยังไงอลิสอวยพรให้ทุกคนสมหวังในความรักละกันเนาะในเดือนแห่งความรักนี้ถ้ามันเจออุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ของคุณสักทีนะจ๊ะยังไง Happy Valentine ด้วยสำหรับคนโสดนะ ไปดูต่อสำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนมีคู่มีตัวละครเดทกันอะไรอย่างเงี้ยฟังต่อไปด้วยนะคะอ่ะ สิ่งแรกที่เราจะดูคือสถานการณ์ที่ผ่านมานิดนึงของความสัมพันธ์นะ ชาวธนูที่มีตัวละครความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะคะไม่ดีตรงนี้เพราะว่ามันมาจากใจนะบางทีแล้วเนี่ยมันเป็นตัวสัมพันธ์ที่ ถ้าธนูคบกับเป็นธนูเหมือนกันหรือคบกับเป็นพวกไฟเหมือนกันนะพวกสิงห์นะคะสิงห์ เมษธนู3ราศีนี้เราบอกตรงๆว่าปัญหามาแบบโอ๊ยไม่จบไม่สิ้นแล้วบางทีแล้วมันก็เหมือนเป็นไฟกับไฟมันก็โหมกระหน่ำไปทั้งคู่เลยเนาะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็เลยดูแบบ หืดขึ้นคอแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีพลังนะอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพลังถ้าใครเนี่ยเพิ่งแต่งงานหรือเพิ่งคบกันอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้มีบททดสอบเข้ามานะคะในช่วงของสถานการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ สิ้นปีต้นปีแล้วจนมาถึงเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์วันที่คุณดูคลิปเนี่ยมันก็ส่งผลได้ว่ามีบททดสอบเข้ามานะความเย็นจะช่วยได้ไม่รู้ว่าธนูที่เป็นไฟเย็นหรือเป็นธนูที่เป็นไฟร้อนคุณต้องแยกแยะแล้วว่าคุณเป็นแบบไหนคุณต้องมาดูแล้วเพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับอารมณ์ของชาวธนูเหมือนกันนะคะใครมาส่องแฟนเนี่ยดูด้วยทีนี้ เรามาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือน นี้เนาะในเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น โอเคมีความเรียกร้องความสนใจกันนะคะอลิสรู้สึกว่าชาวธนูเนี่ยจะคิดถึงอดีตเนาะไม่เป็นอดีตของตัวเองก็จะเป็นอดีตของคนรักของตัวเอง เขาเรียกว่าไม่ได้บอกว่าแฟนคุณไปกลับไปเจอแฟนเก่าหรือว่าอะไรนะมันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะแต่ทีนี้การเปรียบเทียบตรงนี้อลิสต้องบอกว่าอย่าเพิ่งแพนิคค่ะชาวธนูพอได้ยินแบบนี้ไปอย่าไปบอกว่าเฮ้ยไปหาแฟนแล้วบอกเธอคิดถึงแฟนเก่าอยู่เหรอเธอเปรียบเทียบฉันกับแฟนเก่านะก็ไม่ได้นะตีได้นะอย่างเงี้ยเราแค่มองว่ามันเป็นสถานการณ์ของแบบว่าการเปรียบเทียบการนึกถึงอดีตเพื่ออยากให้ปัจจุบันมันดีขึ้นแล้วให้อนาคตมันดีขึ้นเรามองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ดีเนาะเอาอดีตมาเรียนรู้เอาอดีตมาแบบแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นอันนี้ส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยแฮปปี้มากขึ้นแต่ชาวราศีธนูต้องไม่เป็นไฟแบบไอ้นี่นะเพราะไม่งั้นนะคุณจะเจ็บหนักเพราะเราพูดได้เลยว่าอดีตทำร้ายธนูได้ทั้งหมดคุณเลือกเอาละกันคุณจะเอาอดีตมาทำร้ายทำปัจจุบันให้แย่แล้วสุดท้ายอนาคตก็จบไม่สวยคุณมี3ทางเลือกดังนั้นเราบอกตรงๆสุดท้ายกลับมาปัจจุบันแล้วก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ take care ดูแลเอาใจใส่ไม่งั้นน่ะเหนื่อยไม่งั้นจะเหนื่อยอะ ปัญหาละกันขอดูปัญหาหน่อยที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นเพราะอะไรธนูลุ่มหลงเกินไปนะคะอารมณ์ลุ่มหลงอารมณ์แบบ เหมือนฟุ้งอะเหมือนฟุ้งกับตัวละครของตัวเองนะคะกับคนรักของตัวเองใครที่เดทกันแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราจริงหรือเปล่าเขาจะคุยกับคนอื่นไหมแล้วสรุปเขาจะต้องการเราหรือเปล่ามันเป็นความลุ่มความหลงของตัวเองแล้วก็ความไร้สติปัญหาคือเรื่องนี้ดังนั้นถ้าใครมาส่องแฟนตัวเองแล้วเป็นธนูเขาจะมีความแบบงงๆอะไรอยู่อะอย่าเพิ่งไปแบบตัดสินเขาหรือเพิ่งไปหาเรื่องอะไรนะเพราะว่าเกิดเป็นปัญหาได้สำหรับชาวธนูเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าระวังได้ก็อยากให้ระวังและอีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบใครที่แต่งงานกันมานานแล้วนะคะหรือแบบว่ารู้สึกว่าความรักมันจืดชืดเนาะมันจะเป็นเรื่องของแบบความพยายามอยากให้ความรักมันมีความ สวิงอะแล้วก็มันก็แบบ หาเรื่องอะถ้าพูดง่ายๆธนูก็อาจจะไปหาเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ ไม่ค่อยแฮปปี้เนาะเรื่องของคำพูดด้วยชาวราศีธนูบางทีพูดแล้วก็ตรงเกินไปพอตรงเกินไปเสร็จพูดไม่รักษาน้ำใจเป็นเหตุเหมือนกันค่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์เกิดการทะเลาะกันได้ดังนั้นนี่เดือนแห่งความรักอะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะพูดแล้วคิดหน่อยคำพูดขอให้สวยหรูหน่อยปั้นแต่งมันไปหน่อยนิดนึงก็จะช่วยให้คุณผ่านความรักตรงนี้ไปได้ สุดท้ายขอดูคำแนะนำให้นิดนึงนะ คำแนะนำนี่ไง รากฐานเนาะใครถ้าเพิ่งคบกันจริงๆเนี่ยมันอยู่ตอนนี้แล้วแหละนะคะโอกาสที่จะได้คบเนี่ยใครที่เดทอะไรกันมาเนี่ยถ้าคุณทำเดือนนี้ได้ดีนะโอกาสที่จะได้คบอะไรคิดว่าไม่เกินเมษาคุณอาจจะมีการที่แบบวางรากฐานในเดือนนี้ก่อนเนาะคือชัดเจนขึ้นแหละว่าคุยกันมาแล้วเดทกันมาแล้วแต่ว่าขอเวลาศึกษากันอีกนิดนึงขอเวลารู้ใจกันอีกนิดนึงการยอมรับกันให้ได้อีกนิดนึงก็จะส่งผลให้แบบคอมมิตกันในภายภาคหน้าแต่ถ้าใครที่เป็นคู่แบบคู่รักเลยเนาะมีแฟนแล้วเนี่ยเราต้องบอกเลยว่ามันเป็นพื้นฐานการหาความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์รักก็คือรักนะแล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมดีกว่าเรามองว่าถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะดูแลก็คือแค่คุณดูแลทำเป็นแบบธรรมชาติไปไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เธอทำแบบนี้เธอต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างไม่ต้องไปหาเหตุผลเนาะค่อยๆสร้างกันไปเราต้องบอกเลยว่าถ้าคุณสร้างฐานมั่นคงนะธนูคุณจะแบบผ่านช่วงระยะเวลาในเริ่มต้นไปได้ดีมากๆเลยแล้วธนูจะคุมเกมได้แต่ถ้าธนูรู้สึกว่า ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้สุดท้ายแล้วคุณจะเหนื่อยเองอันนี้คือสิ่งที่อลิสเป็นห่วงชาวราศีธนูไม่อยากให้คุณเหนื่อยจากความคิดของตัวเองนะคะ อย่าลืมค่ะเรื่องของคำพูดคำแนะนำค่ะพูดอะไรไปแล้วเราเอากลับคืนมาไม่ได้นะคุณจำคำนี้คำพูดที่พ่นออกมาถ้ามันลบคุณเอากลับมาไม่ได้สุดท้ายคุณกำลังจะทำร้ายคนหรือจะช่วยคนหรือช่วยความรักของคุณเนี่ยอยู่กับสิ่งที่คุณคิดแล้วก็แนะนำมันออกไปยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูทุกคนเลยนะคะขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์แล้วก็ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกับอลิสได้เนาะก็ไปทั้งแฟนเพจมีทั้ง IG แล้วก็อยากติดต่อส่วนตัวก็ ID Line ตรงนี้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย